สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกของ 360 องศา Entertainment จำกัดค่ะ พบกับปอดรวีรินที่รานนาทองบอจรัสและทีมงาน เปิดพื้นที่ข่าวให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักของเรา อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจปอและน้องๆทีมงานด้วยนะคะ กดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน และแน่นอนวันนี้เราติดตามประเด็นร้อนทางการเมืองเลย เพราะจะต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของ 8 พรรคร่วม ว่าจะส่งให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยได้หรือไม่นะคะ การประชุมพรรคร่วมในวันนี้เกิดขึ้นที่พรรคประชาชาติ เวลาประมาณ 14:30 น.ที่ผ่านมานี่เอง ดังนั้นวินาทีนี้เขากำลังประชุมกันอยู่นะคะ แล้วภายในเวลาประมาณ 16:30 น.น่าจะมีการออกมาแถลงข่าว จะได้รู้กันแล้วนะคะว่าวาระสำคัญอะไรบ้างที่มีการประชุมหารือร่วม 8 พรรคค่ะ แต่ที่นำแน่นอนนะคะก็คือการจับตาคำว่าดีลลับนี่แหละ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คำว่าดีลลับมาแรงจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพลิกขั้วเปลี่ยนข้าง หรือการดีลลับจับเขาเรียกว่าจับมือรวบรวมเสียงของสสเพื่อที่จะแข่งกันตั้งรัฐบาล โอ้โห ตรงนี้แหละก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไปพบกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในสนามฟุตบอลโลกนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายในขณะที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาเปิดว่ามีโมเดลมีรูปแบบของดีลลับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ เรื่องของโควิด-19 เราคงจะต้องตามอยู่หลังจากองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนว่าตอนนี้กำลังมีการแพร่ระบาดของ covid-19 แล้วมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นการห้ามตกประมาทไม่ได้ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขในบ้านเราก็ออกมาเตือนเช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัวเลขยืนยันว่าหลายโรงพยาบาลเตียงเต็มแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องรู้เพื่อรอดไปด้วยกันนะคะ ในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย องค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เพื่อรอดไปด้วยกันจากวิกฤตโควิด-19 และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมทั้งติดตามสถานการณ์ข่าวการเมือง เศรษฐกิจสังคม ข่าวต่างประเทศ แล้วก็ข่าวสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ทุกๆอย่างไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวเมื่อดูเราขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะเริ่มกันเลยนะคะกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ และแน่นอนท่านผู้ชมคะข่าวที่อยากจะเล่ามีทั้งเรื่องโควิด-19 มีทั้งเรื่องประเด็นร้อนทางการเมือง เอาเป็นว่าพอ TikTok ไปมาเดี๋ยวขอไปที่การเมืองก่อนเลยก็แล้วกันนะคะโควิด-19 เดี๋ยวทยอยตามมาพร้อมกับคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีและข่าวดูและยิ้มบอลลูนข่าวรวมทั้งราคาทองคำและก็ราคาน้ำมันด้วยทยอยรายงานไปแบบนี้ สั้นกระชับตรงไปตรงมานะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะเริ่มกันเลยนะคะกับ 8 พรรคหารือแนวทางการทำงานร่วมกัน ซึ่งเกิดขึ้นเวลาประมาณ 14:30 น.ที่ผ่านมาที่พรรคประชาชาติถือเป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งของพรรคร่วมหลังจากที่มีการแถลง MOU ใหญ่ไปนะคะแล้วก็มีกระแสเสียงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ได้ออกมาตอบโต้กันในทางสื่อนะคะบอกว่าต้องการให้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นคนของพรรคของตนเองดังนั้นที่ผ่านมาจึงมีการ ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายว่าเหมาะสมที่จะต้องออกมาเป็นสูตรอย่างไรจนกระทั่งเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาย้ำเป็นเรื่องเล็กแล้วก็ไม่สร้างความขัดแย้งในพรรคร่วมจนกระทั่งช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ได้ประสานงานกับพรรคเพื่อไทยขอให้มีการงดเว้นการให้สัมภาษณ์หรือออกมาพูดคุยถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในทางสื่อเพื่อที่จะยุติ ความขัดแย้งยุติปัญหาแม้กระทั่งกลุ่มผู้สนับสนุนกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยไปกดดันขอให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมแต่แน่นอนเราติดตามข่าวมาท่านผู้ชมค่ะ ยืนยันชัดเจนจับมือกันเหนียวแน่นไม่มีทางทิ้งกันแบบนี้เป็นต้นแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในภาคของการเมืองจึงมี การจับสังเกตของทางฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่าอย่างไรกับสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้เอ๊ะมีการจับมือกันมีดีลลับอะไรกันหรือไม่นะคะเดี๋ยวจะทยอยสรุปแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ที่พรรคประชาชาติมีการเตรียมสถานที่ไว้รองรับการประชุมของพรรคร่วม 8 พรรค โดยเตรียมห้องประชุมที่อยู่ภายในและก็โต๊ะแถลงข่าวบริเวณด้านหน้าพรรครวมทั้งมีการกางเต็นท์หน้าริมถนนเลยค่ะเพื่อรองรับสื่อมวลชนสำหรับการหารือของ 8 พรรคร่วมในวันนี้ประกอบไปด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคเป็นธรรมรวมทั้งพรรคพลังสังคมใหม่วันนี้นะคะได้เลือกพรรคประชาชาติเป็นพรรคแรกเป็นสถานที่ในการประชุมเพราะตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแล้วก็หมุนวนกันไปทุกๆพรรคที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมและเพื่อเป็นการให้เกียรติกับท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติซึ่งถือว่าท่านมีอาวุโสสูงสุดด้วยก็เลยเลือกที่พรรคประชาชาติก่อนว่าอย่างนั้นหลังจากนี้จะเสนอให้หารือกันอย่างเป็นทางการทุก 1-2 สัปดาห์ จนกว่าจะจัดรัฐบาลได้สำเร็จและเพื่อให้แต่ละพรรคนั้นผลัดกันเป็นเจ้าภาพในการหารือด้วยค่ะแน่นอนวาระในการหารือเป็นที่จับตานะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะมีเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ตามรายงานบอกว่าจะมีเรื่องนี้ในการพูดคุยด้วยเพราะในการหารือของพรรคร่วมจะกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันแล้วก็จะมีการจัดการจัดสรรพื้นที่ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆด้วยเหมือนชูตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อปรึกษาหารือกันนะคะว่าใครจะได้โควต้าหรือสัดส่วนเก้าอี้กระทรวงไหนบ้างรวมทั้งให้พูดคุยถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยแกนนำพรรคต่างๆนั้นได้ทยอยเดินทางเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวและต้องจับตามองตอนออกมาแถลงแล้วล่ะค่ะว่าตกลงตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะเป็นของใครนะคะ เพราะมีบทบาทสำคัญจริงๆในการควบคุมการประชุม ซึ่งทางวีรินอินสปายเราก็ได้รายงานองค์ประกอบในการเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าคุณสมบัติหนึ่งจะต้องไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคใดๆทั้งสิ้น เพราะประธานต้องเป็นกลางที่สุดในการควบคุมการประชุมร่วม2สภา นั่นคือสภาผู้แทนราษฎรกับ วุฒิสภานะคะสมาชิกวุฒิสภา ดังนั้นเนี่ยการกำหนดบุคคลส่วนใหญ่ถ้าถือธรรมเนียมปฏิบัติเขาก็บอกว่าจะต้องให้พรรคที่มีคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง มีคนของพรรคนั้นไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วรองประธานคนที่1กับคนที่2ก็จะเป็นของพรรคอันดับ2และ3ตามลำดับ แต่เราจะเห็นว่าเมื่อปี62นั้นเปลี่ยนไป พรรคอันดับ4คือพรรคประชาธิปัตย์โดยท่านชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและข้อตกลงและความเหมาะสม ในขณะเดียวกันเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิอายุประสบการณ์ก็ถูกนำขึ้นมาถกเถียงด้วยนะคะว่าจะต้องกำหนดตัวบุคคลให้เหมาะสม แต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าอายุน้อยไม่ใช่ปัญหาขอให้เป็นผู้ที่บริหารจัดการได้และมีความเป็นกลาง ตรงนั้นจึงเป็นที่จับตาว่าตกลงจะเป็นใครกันแน่ อดใจรอเดี๋ยววันนี้เย็นน่าจะเห็นทิศทางแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คำว่าดีลลับที่ทุกคน ตื่นตาเขาเรียกว่าตกใจหรือว่าเกิดประเด็นขึ้นก็คือภาพที่เราได้เห็นคุณอนุทินชาญวีรกูลพบกับคุณเศรษฐาทวีสินในสนามฟุตบอลนี่แหละนะคะ เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และกล่าวถึงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะชนะ แต่ก็ตกชั้นนะคะว่าเสียใจแทนคนไทยทั้งประเทศด้วย อันนี้คือท่านประวิตรพูด เสียใจมากไม่น่าเลย แต่ว่าเราก็ชนะ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ชนะก็เลยต้องตกรอบนะคะ เมื่อถามว่าการแข่งขันในเกมดังกล่าว มีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเคยช่วยงานพรรคพลังประชารัฐไปร่วมชมการเตะฟุตบอลในครั้งนี้ด้วยจะเกี่ยวอะไรกับพลเอกประวิตรหรือไม่ หรือไปชมส่วนตัวพลเอกประวิตรก็ตอบว่าผมจะไปรู้เรื่องอะไรนะคะตามสไตล์ของท่าน เมื่อถามว่าการที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ไปพบกับคุณอนุทินและคุณเศรษฐาไม่มีดีลลับใช่หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีนะคะและเมื่อถามย้ำว่ามีภาพปรากฏของทั้งพลตำรวจเอกจักรทิพย์ไปพบกับคุณอนุทินและคุณเศรษฐา เป็นการ ที่ทำให้เกิดกระแสเรื่องดีลลับเนี่ยท่านเห็นเป็นอย่างไร ท่านก็ตอบแค่ว่าไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ต้องไปถามแปะดูนะคะว่าอย่างนั้น เป็นการถามที่เข้มข้นไปเรื่อยๆเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า ได้มีการพูดคุยหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ท่านบอกว่าไม่ได้มีการหารือนักข่าวก็สู้ต่อนะคะถามว่าไม่หารือหรอถ้ารวมพลังกันนะ40บวก36ก็ได้76เลยถือว่าเยอะอยู่นะคราวนี้พลเอกประวิตรท่านนิ่งแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามขึ้นรถไปทันทีแต่ว่าที่สังเกตคือสีหน้าท่านยิ้มแย้ม เหมือนไม่ได้มีอะไรต้องเครียดกังวลใจอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้ทุกคนก็จับตาว่าโอ๊ย ก้าวไกลจะไปสู่ฝันไหมคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ได้เห็นกระแสกันมาตลอดนะคะ ทางด้านของการดิวลับที่เปิดเผยออกมาโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ยืนยันว่าดิวลับอะไรงงโดยเฉพาะคุณทักษิณบอกดิวลับอะไรไม่มีไม่ได้คุยโทรศัพท์กับใครทั้งสิ้น รวมทั้งแกนนำของพรรคเพื่อไทยหลายท่านก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันที่จะสนับสนุนและจับมือกับพรรคก้าวไกลนะคะดังนั้นจึงเป็นการยืนยันไปแบบนี้แหละ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คำว่าดิวลับสลับขั้วรัฐบาล ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่ส่งไปถึงพรรคเพื่อไทยที่ทำให้เห็นว่า พรรคเพื่อไทย กำลังเล่นเกมอะไรทางการเมืองหรือไม่ซึ่งทำให้พรรคก้าวไกลนั้นจะต้องกลับกลายไปเป็นฝ่ายค้านนั่นคือประเด็นที่ถูกถกเถียงขึ้นมาล่าสุดเลยนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาแถลงข่าวและยังคงยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและไม่มีวันปล่อยมือกันเพราะว่าการรวมพลังของพรรคร่วมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นภาพรวมของฝั่งประชาธิปไตยดังนั้นจะไม่ยอมให้ภาพนี้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นะคะอันนี้เป็นการ จับประเด็นความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน กรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาระบุนะคะ ว่าคุณณัฐวุฒิมองว่า งงดิวลับอะไรนะคะคุณชูวิทย์ถึงได้รู้ทุกที่ทุกทางว่ามีการไปนัดคุยกันแบบนี้นะคะ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะก็ทางด้านของ แกนนำพรรคต่างๆนะคะเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนปอขออนุญาตว่าตรงดิวลับเนี่ยเราคงขอข้ามไปก่อนเพราะเราทราบอยู่แล้วว่าดิวลับก็คือเป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็ต้องรอดูสถานการณ์นะคะทางด้านของ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคุณประเสริฐจันทรรวงทอง ท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ยืนยันถึงการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ ส่วนทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลและคุณเศรษฐาทวีสินก็ออกมาปฏิเสธว่าเป็นการไปดูบอลเฉยๆอย่าพูดเป็นอื่นไปนะคะคุณอนุทินนี่ขอบอกเลยนะว่าอย่าพูดเรื่องว่าเป็นดีลลับเลยการพบกันทักทายกันตามมารยาทแล้วก็ไม่ได้คุยกันเรื่องการเมืองแต่อย่างใดนะคะ เช่นเดียวกันกับคุณเศรษฐาบอกว่าผมเนี่ยได้บอกคุณอุ๊งอิ๊งก่อนด้วยซ้ำที่จะมีข่าวออกมาเพราะว่าเห็นว่า ไปพบคุณอนุทินแล้วก็เลยบอกคุณอุ๊งอิ๊งว่าคุณอนุทินมาด้วยนะเป็นการแจ้งข่าวในฐานะที่ปรึกษานะคะประธานที่ปรึกษาของครอบครัวเพื่อไทยแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่ายออกมาบอกไม่มีดีลลับ แต่ขณะเดียวกันการขับเคลื่อนของกลุ่มสวนะคะที่ทางพรรคก้าวไกลก็ยังคงเดินหน้าที่จะเจรจาและพูดคุยเพื่อให้ได้คะแนนเสียงโหวตมากขึ้นและสวเองก็แสดงความคิดเห็นที่ต่างกันอยู่ในขณะนี้มีทั้งที่พร้อมสนับสนุนคุณพิธาและกลุ่มที่บอกว่ายังไม่พร้อมจะสนับสนุนให้ด้วยติดที่มาตรา112เป็นต้นแบบนี้นะคะดังนั้นตอนนี้ก็คงจะเป็นความคืบหน้าล่าสุดเคลื่อนไหวล่าสุดของการเมืองที่ยังทรงๆอยู่ในประเด็นเรื่องดีลลับในประเด็นเรื่องของส้มหล่นหรือทุเรียนหล่นกันแน่ตามที่ปรายงานไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็รอจับตาดูเย็นนี้เท่านั้นว่า 16:30 น.ผลการประชุม 8 พรรคร่วมออกมาจะเป็นอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญคือต้องจับตาดูเรื่องของกกต.ที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งด้วย และกกต.ก็จะต้องชี้มูลจากที่มีผู้ร้องคุณสมบัติของคุณพิธาเรื่องของการถือหุ้นสื่ออีก และแน่นอนเรื่องนี้ต้องจับตาว่ากกต.จะมีมติออกมาอย่างไรก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ และที่สำคัญถ้าชี้มูลออกมาแล้วต้องการดำเนินการต่อก็ต้องส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย พอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย ก็มีบรรทัดฐานในการตัดสินคดีมาก่อนหน้านี้หลายคดีที่ต่างฝ่ายต่างก็ยกขึ้นมาเปรียบเทียบว่าคุณพิธาจะรอดหรือไม่รอดกันแน่นะคะ ก็ทำให้มองเห็นทิศทางว่า ถ้ารอดรอดแบบไหน ถ้าไม่รอดไม่รอดเพราะอะไร เพราะว่าเป็นร่องเดียวกันกับที่คุณธนาธรเจอมาเหมือนกันกับเรื่องของคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันกระพริบตาไม่ได้ทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งก็เป็นเรื่องของการเมือง คอการเมืองก็คงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่หลายๆฝ่ายก็บอกว่าโอ้การเมืองว่ากันไป แต่โรคภัยไข้เจ็บก็ หยุดไม่ได้ที่จะต้องตามข่าวเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ปอก็มีประเด็นเรื่องของโควิด-19 มาย้ำเตือนท่านผู้ชมอีกครั้ง ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ เอาล่ะ เราจะไปลุยกันต่อเลยนะคะ กับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด-19 ในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ โควิด-19 ของเรานะที่เรารายงานกันมาตลอดเนี่ยส่วนใหญ่พอจะรายงานเรื่องของสถิติตัวเลข หรือหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือมารองรับข้อมูลนะคะ วันนี้เป็นส่วนของ WHO หรือองค์การอนามัยโลกที่ได้ออกมาเตือนทั่วโลกการ์ดอย่าตก และเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับโรคใหม่เสมอ รายงานไปเมื่อวันก่อนนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งว่าองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนแล้วเนี่ยก็สอดคล้องกับกระทรวงสาธารณสุขในบ้านเรา เพราะว่าคุณหมอก็ออกมาเตือนนะคะโดยเฉพาะศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ท่านก็พูดเลยว่าโควิด-19 ยังไม่หายไปจากประเทศไทยนะแล้วถ้าใครมีอาการแค่ครั่นเนื้อครั่นตัวไม่มีไข้หรือตรวจ ATK แล้วยังไม่ขึ้น2ขีดแต่ถ้ามีอาการเนี่ยต้องฟ้าทะลายโจรก่อนเลยป้องกันไว้ก่อนจะได้ไม่ช้าเกินไปนะคะ เมื่อวันที่ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้ข้อมูลเมื่อวันก่อนนะคะ ท่านออกมาย้ำเรื่องของโควิด-19 ว่าหลังจากที่ประเทศไทยประกาศให้โรคโควิด-19 นั้นเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้นะคะและประกอบกับองค์การอนามัยโลกยกเลิกภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศด้วยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าโรคโควิด-19 นั้นจะหมดไปจากโลกใบนี้และก็ความรุนแรงถึงแม้ว่าจะลดระดับลงนะคะแต่การแพร่ระบาดไม่ได้รุนแรงแบบทั่วโลกจึงจะต้องมีการปรับมาตรการให้สอดคล้อง ข้อมูลที่สอดคล้องกันเนี้ยเราต้องกลับมาดูที่สายพันธุ์ที่มันระบาดท่านผู้ชม สายพันธุ์ที่ระบาดและทำให้คนติดเชื้อได้ง่าย แม้ว่าจะไม่แสดงอาการรุนแรงตอนนี้นะคะ ก็คือสายพันธุ์ XBB.1.16 แล้วสายพันธุ์นี้ค่ะ มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทยนะคะ และพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ตอนนี้มีการระบาดก็อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลแต่อย่างไรก็ตามตัวเลขต่อวันเนี่ยสูงถึง 20,000 ถึง 40,000 รายต่อวันสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ว่าที่มีอาการหนักจริงๆก็จะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลหลายแห่งก็บอกว่าตอนนี้ล้นเลยนะคะ นั่นทำให้เห็นว่าโควิด-19 น่ากลัวและประมาทไม่ได้ค่ะ สายพันธุ์ XBB.1.16 มีแนวโน้มที่จะระบาดเพิ่มขึ้น และความสามารถในการระบาดนั้น แม้ว่าไม่ได้สูงกว่าสายพันธุ์อื่นอย่างมีนัยสำคัญก็ตาม แต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยบางแห่งบอกว่า เตียงที่จะรองรับผู้ป่วยเนี่ยเต็มแล้วนั่นหมายความว่าตัวเลขเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ อัตราการใช้เตียงอยู่ที่ 22% ก็ย้ำว่าเตียงและบุคลากร แล้วก็ ยานะต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับในเรื่องนี้ ส่วนตัวเราเองที่ถ้าใครเคยติดมาแล้ว 1 ได้ภูมิคุ้มกันธรรมชาติ หรือฉีดวัคซีนมาแล้วก็มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีน แต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วยังไม่เจอเข็มกระตุ้น แล้วผ่านมาแล้วหลายเดือนภูมิจะตกลงไปนะคะสำคัญคนที่ไม่เคยติดโควิดเขาเรียกว่ากลุ่มโนวิดที่ไม่เคยติดเลยเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าจะมีความเสี่ยงที่จะติดสูงมากๆ เพราะไม่มีภูมิอะไรไว้ป้องกันเลยนะคะ ดังนั้นโควิด-19 ในช่วงนี้จึงเป็นข้อมูลที่เราจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษค่ะ ย้ำอยู่เหมือนเดิม กลุ่ม 608 กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง 7 โรค แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ กำลังเป็นกลุ่มที่ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าติดโควิด-19 โอกาสที่จะเสี่ยงอาการหนักจะมีสูง ดังนั้นต้องย้ำอีกครั้งว่าวัคซีนมีประโยชน์ในการลดอาการป่วยหนัก แล้วก็ลดการเสียชีวิต ถ้าห่างจากเข็มกระตุ้นมานานแล้วก็ต้องเริ่มไปพบคุณหมอแล้วก็ปรึกษานะคะ ความรุนแรงของโควิด-19 ในตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วย โดยมีการประกาศงดกิจกรรมใกล้ชิดกันภายในโรงเรียน เปิดเผยโดยคุณอรรถพลสังขวาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ บอกว่าได้หารือกับองค์กรหลักของกระทรวงที่มีสถานศึกษาในสังกัด โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องย้ำไปถึงสถานศึกษาให้เข้มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอข้อมูลการแพร่ระบาดจากสถานศึกษา เพราะว่าเพิ่งจะเปิดเทอมมาได้ไม่กี่สัปดาห์นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์ จึงยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ ทั้งนี้ส่วนตัวค่อนข้างกังวล เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นมีรายงานเรื่องการแพร่ระบาด ดังนั้นจึงได้ย้ำไปยังสถานศึกษา ขอให้มีมาตรการป้องกันและงดเว้นกิจกรรมที่เด็กมีความใกล้ชิดกันสัมพันธ์กัน รวมถึงขอให้เข้มงวดเรื่องมาตรการในการป้องกัน และก็สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนในพื้นที่โรงเรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของหน่วยงานที่มีความสอดคล้องและเกี่ยวข้องกันค่ะ ท่านผู้ชมค่ะพอโควิด-19 ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมกลับมาที่การเมืองอีกสักหน่อยระหว่างนี้ทีมงานคอยตามข่าวหน่อยนะคะว่าที่ประชุม8พรรคร่วมเขาประชุมกันเสร็จหรือยังจะแถลงข่าวหรือยังนะคะเราตามบรรยากาศของการนำทีมโดยคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล แล้วก็คุณพิธาจะประกาศทุกเวทีว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยนะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ย8พรรคร่วมหารือกันนอกจากการกำหนดทิศทางทำงานร่วมกันแล้วจะพูดคุยกันถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยหรือไม่อย่างไรรอติดตามระหว่างนี้มีข้อมูลจากคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่เราได้ตามข่าวมาได้พูดถึงกรณีของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาปฏิเสธเรื่องดีลลับที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้โพสต์นะคะว่าดีลลับดับพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าดีลลับดับพรรคก้าวไกลว่าอย่างนั้น ตั้งรัฐบาลนะคะพรรคเพื่อไทยพูดมาหลายรอบแล้วในกรณีนี้ว่าไม่มีดีลกันอย่างแน่นอนนะคะไม่มีดีลลับอย่างแน่นอนและยังคงยืนยันเจตนารมณ์ที่เคยให้ไว้ตั้งแต่หลังผลการเลือกตั้งออกมาไม่มีดีลอะไรทั้งสิ้นกรณีที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงออกมาและมีวัตถุประสงค์อะไรและขอให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูดแต่ไม่อยากมองว่าเป็นการรับงานเพื่อมาโจมตีพรรคเพื่อไทยนี่ก็เป็นคำ จากเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะในส่วนของพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินออกมาปฏิเสธเรื่องของการพบกับคุณเศรษฐาว่าเป็นการไปคุยกันเรื่องการเมืองหรือเปล่าที่สนามฟุตบอลคุณอนุทินบอกว่าในรูปไม่ได้มีแค่ตนเองแล้วก็คุณเศรษฐานะเพราะยังมีนายตำรวจมีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ยังมี ผู้บริหารนะคะถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็แยกย้ายกันไปไม่ได้พูดเรื่องการเมืองแต่อย่างใดนะคะ แต่ละท่านแต่ละฝ่ายก็ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ประกาศความบริสุทธิ์ใจอย่างเต็มที่แต่ผลออกมาจะเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะ ส่วนรวมไทยสร้างชาติไปที่รวมไทยสร้างชาติหน่อยนะคะเวลารายงานปอจะพยายามรายงานให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนเพราะว่าเราคือกลางเป็นกลางที่สุดแล้วก็ต้องให้ท่านผู้ชมได้รู้ข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บไปด้วยข่าวสารที่มีประโยชน์นะคะที่วันก่อนรับสมัครงานไป 500,000 อัตราได้ไปกันหรือเปล่ามาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ด้านของพรรค รวมไทยสร้างชาติโดยคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนี้ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพูดถึงกระแสดีลลับว่าไม่ทราบแล้วก็ในส่วนของพรรคนั้นได้ทำงานในพรรคมากกว่าพูดคุยกันเรื่องอนาคตของพรรคว่าจะปรับส่วนไหนบ้างเพื่อให้ประชาชนยอมรับมากขึ้นไม่ได้พบปะกับใครส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้คงไม่ได้เคลื่อนไหวให้พรรคอันดับหนึ่งดำเนินการไป คุณธนกรบอกว่าสิ่งที่ผมกังวลวันนี้คือภาคเอกชนมีความกังวลเรื่องนโยบายของรัฐบาลใหม่เรื่องค่าแรงวันนี้ประธานหอการค้าไทยได้ออกมาพูดว่าต่างชาติได้รอดูอยู่ว่ามีความกังวลเรื่องค่าแรงทำให้นักลงทุนชาวต่างชาติย้ายฐานการลงทุนไปยังประเทศอื่นก็เชื่อว่ารัฐบาลใหม่น่าจะมีบทบาทที่จะส่งผลกระทบกับภาพรวมของประเทศไหมกับ450 บาทด้วยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายแล้วก็เรื่องของการเมืองซึ่งแต่ละพรรคก็จะต้องออกมาเคลื่อนไหวให้พี่น้องประชาชนได้เห็นบทบาทหลังการเลือกตั้งนะคะก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้รายงานทั้งในส่วนของพรรคร่วมรายงานทั้งในส่วนของพรรคอื่นๆที่เหลือด้วยขณะเดียวกันจับตามองวันนี้ตอนเย็น อีกกี่นาทีทีมงานบอกได้ไหมคะว่าทางนู้นเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วทีมงานเรากำลังตามบรรยากาศที่พรรคประชาชาติอยู่ในขณะนี้นะคะ และเหตุผลที่ 8 พรรคร่วมเลือกพรรคประชาชาติเป็นสถานที่จัดการประชุม เพราะ 1 คือตกลงกันไว้แล้วว่าจะมีการหมุนเวียนวนไปแต่ละพรรคให้เป็นเจ้าภาพ ทุกๆ 1-2 สัปดาห์จะมีประชุม 1 ครั้ง แล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพียงแต่ว่าวันนี้เริ่มที่พรรคประชาชาติ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับท่านวันนอร์ มูฮัมหมัดนอมัทาซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ แล้วก็เป็นอาวุโสสุดด้วยนะคะ อันนี้คือเหตุผล แล้วทีมงานของเราเช็คไปที่บรรยากาศการประชุมก็บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในห้องประชุมกันอยู่เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าประชุมเสร็จเนี่ยจะออกมาแถลงข่าว ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับทุกข่าวที่ปอรายงานส่งคอมเมนต์ที่ใต้ไลฟ์นี้ได้ค่ะ ต่อด้วยของคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่กันเลยนะคะ ในหอมความดีค่ะ หอมความดีวันนี้เป็นนักศึกษา นิติศาสตร์นี่เก็บกระเป๋าเงินได้ส่งคืนเจ้าของไปดูหน้าตากันเลย โอ้โห นี่คือคนทำความดี หอมความดีของเราคุณเอกราชนวลจันทร์นักศึกษาสำนักวิชานิติศาสตร์หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วนำไปแจ้งเพื่อส่งคืนเจ้าของ ซึ่ง ในที่สุดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องไว้ แต่ต้องย้ำว่างานวิจัยของนักศึกษา นะคะก็คือเป็นการศึกษาเล่าเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย แต่ว่าในชีวิตในทางสังคมเนี่ยการที่เป็นคนดีแบบนี้ประกอบกับความเก่งในการเรียนนะคะ ก็จะทำให้คุณเอกราชนวลจันทร์เป็น อนาคตที่ดีของชาติได้ ผู้ที่เป็นเจ้าของขอบคุณและชื่นชมในความซื่อสัตย์สุจริตของคุณเอกราชนวลจันทร์และถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมค่ะ คุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะ ไปต่อกันด้วยราคาทองคำและก็ราคาน้ำมันนะคะ วันนี้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 31,850 บาท ขายออกบาทละ 31,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 31,275 บาท 8 สตางค์ ขายออกบาทละ 32,450 บาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ เริ่มที่ก๊าซโซฮอล์95 ลิตรละ 35 บาท 15 สตางค์ เบนซิน 95 42 บาท 94 สตางค์ แล้วก็ดีเซล หมุนเร็ว B20 31 บาท 94 สตางค์นะคะ เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงสถานการณ์น้ำมันแล้วก็ราคาทองคำด้วยค่ะ วันนี้มีใครทักทายปอมาบ้างเอ่ยไปดูกัน ส่วนแฟนข่าวที่อยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ ทุกท่านเลยที่อยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น น่ารักที่สุด มีคนกดไลค์ให้เยอะเลย ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เรียกเพื่อนๆมาดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครทักทายกันบ้าง คุณพี่มนต์สิริ สวัสดีค่ะ คุณเจมส์สวัสดีครับ ดร.ปอและทีมงาน สวัสดีค่ะ คุณจองบอกว่าสวัสดีครับ คุณปอและทีมงาน คุณจุรรัตน์จับตารอดูเตรียมหารือ 8 พรรคร่วม ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ผู้ชมได้ทราบทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว ไปดูกันค่ะว่าภาพที่ทำให้เรายิ้มวันนี้เป็นเรื่องราวของ น้องนก โอ้ยน่ารักจริงๆน้องนกนะคะวันนี้ทำอะไรเอ่ยอ๋อน้องนกแสนรู้เล่นเกมตลอดเวลาเจ้าของเข้าใจฝึกเวลาดูนกที่ไรรู้สึกแบบมีความสุขอะนะผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่ต้องอยู่บนฟ้าใช่ไหมคะพอเขามาใกล้เราเรารู้สึกว่ามันพิเศษแต่ปอไม่ได้เลี้ยงนะคะเพราะว่า ไม่มีเวลาดูแลนะคะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตต้องมีเวลาทุ่มเทให้เขาดูแลยิ้มค่ะให้กำลังใจกันและกันนะคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรพบเห็นความดีของใครหรือข่าวดูแล้วยิ้มแบบนี้ส่งมาให้เราได้เลยพร้อมเป็นสื่อกลางนะคะวันนี้ขอบพระคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยค่ะและขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวตามเรื่องการเมืองต่อมีอะไรคืบหน้าด่วนจะรายงานทันทีนะคะในวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณสวัสดีค่ะ